อิงอิง ตอบแซ่บ แต่ทำชาวเน็ตเป็นงง หลังให้นิยามคำว่าเมียน้อย ออกมาตอบคำถามที่หลายคนสงสัย สำหรับอิงอิง อิงณภัสร์ อดีตคู่กรณี เมียหลวงลวงสังหารอย่าง ธัญญ่า ธัญญาเรศ ที่ล่าสุดเธอได้มาตอบคำถามใน TikTok หลังมีชาวเน็ตรายหนึ่งถามว่าขอความรู้ด้วยครับ ผู้หญิงที่ยอมเป็นเมียผู้ชายที่มีเมียอยู่แล้ว เขาจะเรียกว่าอะไรครับ ถ้าไม่เรียกว่าเมียน้อยอะครับ ขอบคุณครับ ก่อนที่จะมาถาม ควรจะไปสืบหรือรับรู้เรื่องราวต่างๆก่อนจะมาถาม แล้วขอคำนิยามคำว่าเมียน้อยหน่อย อิงทำงานแลกเงินเดือนนะ กระเป๋าทุกใบทุกอย่างเราซื้อเองหมด ส่วนที่ได้คอนโด ไม่ใช่อิง อิงแค่อยากออกมา และดีใจที่ได้ออกมา เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาอิงก็มีคนคุยมาโดยตลอด หลังจากนั้นต่างมีชาวเน็ตหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ถามต่ออีกว่า ตอบไม่ตรงคำถามครับ ลองทำความเข้าใจคำถามใหม่นะครับ ขอบคุณครับ ด้านอิงอิงเองก็ได้เข้าไปตอบกลับว่าตอบกว้างๆค่ะ เมียน้อยใช้ไม่ได้กับใบหย่านะ และการไม่ได้อยากจะอยู่จุดนี้นะคะ เมียน้อยจะใช้ต่อมีใบสมรส และเต็มใจที่จะอยู่ณฐานะนั้น